สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Siri86 Tarot นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะสิรินะคะจะมาทำแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิริขออนุญาตนะคะ เปิดพลังงานก่อนเนาะค่ะ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ก็จะเป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ หรืออาจจะตรงอาจจะใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ใช่ คิดเป็นเรื่องของเราได้นะคะ แต่ถ้าตรงไหนไม่ดีก็ไม่ต้องรับมานะคะ เพื่อนๆ ค่ะ สิริขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ 9เหรียญ คนธาตุดินนะคะ ค่ะ มังกรกันพฤษภนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ธาตุลมทั้งคู่เลยนะคะ 5ดาบและ9ดาบนะคะ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ค่อนข้างจะเป็นธาตุลมเยอะกว่าเนาะ ค่ะ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งในตัวเอง มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ บางครั้งนะคะก็ต้องรอบางอย่างนะคะ เพราะว่ามีอุปสรรคในเรื่อง คือตอนนี้อาจจะกำลังครุ่นคิดคิดมากอยู่นะคะ ในเรื่องเรื่องหนึ่งเพื่อนๆนะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ คิดมากอยู่เรื่องหนึ่งก็คือรอมีอุปสรรคอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะดูเหมือนว่าอยู่ได้แฮปปี้มีความสุขนะคะ แต่ลึกๆนะคะ เพื่อนๆก็ยังมีเรื่องที่คิดมากนะคะ ตอนกลางคืนเนาะ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคิดถึงเขานะคะ หรือฝันถึงเขาหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานเขากันนะคะ ค่ะ ขอดูพลังงานคนนั้นนะคะ ของคนในใจของคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงเนาะ 5เหรียญนะคะ 5เหรียญ อันนี้คือราชาถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ ธาตุไม้ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ เป็นคนวันพฤหัสนะคะ ค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้รับการเอาใจใส่ในความรักนะคะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ แต่เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน ขยันทำงานมากนะคะ เป็นถึงระดับ ผู้บริหาร เป็นหัวหน้า เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะคะ ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ อาจจะเป็นงานที่เขาทำนะคะ พลังงานของเขาที่ทำนี้อาจจะเกี่ยวเรื่องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือเขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโชคชะตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ ในวันนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวสิริขอ ใช้ไพ่นี้เนาะ เปลี่ยนไพ่นะคะ ดูความรู้สึกเขานะคะ สามเหรียญนะคะ แล้วก็ห้าไม้ แล้วก็ The Wheel มาอีกแล้วนะคะ ก็เขาค่อนข้างเชื่อในเรื่องของโชคชะตานะคะ เขาก็อยากพูดคุยกับคุณนะคะ อยากปรึกษาพูดคุยนะคะ ความรู้สึกเขานะคะ ค่ะ แต่ก็อาจจะคิดว่ายังคือเขายังสับสนอยู่ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่า จะเอายังไงดีในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ค่ะ เขาก็เฝ้ารอแต่โชคชะตาอย่างเดียว นะคะ ทั้งที่จริงๆเขาอยากศึกษาเรียนรู้คุณเลย อยากพูดคุยกันเลยนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม ดูกันเลยนะคะ เพราะจริงๆเขาก็อยากพูดคุยกับคุณนะ แต่ก็ยัง เหมือนยังตัดสินใจอยู่ สับสนอยู่ คือรอแต่โชคชะตาอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมอ๋อมีไพ่หล่นนะคะ สิริขอ เปิดเลยแล้วกันเพราะถือว่า เขา อยากออกมาแล้ว เขามีอะไรปิดซ่อนในใจนะคะ เขามีอะไรปิดบังคุณ เก็บไว้ในใจไม่ยอมบอกนะคะ แต่จริงๆสิ่งที่เขา เก็บซ่อนไว้นั่นก็คือเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่เขาก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอะ เป็นคนที่ คือราชาดาบนะคะ เขาก็ค่อนข้างจะพูดจา ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ หรืออาจจะ คุณอาจจะมองว่าเขาพูดตรง นะคะ อาจจะ ไม่ค่อยรักษาน้ำใจนะคะ ถ้าในบางครั้งเราอาจจะมองว่าเขาไม่หวานเลย แข็งจังเลย ดูปากจัดจังเลย คนคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม แต่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณเนี่ย เขาก็คิดถึงแหละ นะคะ เห็นไหมคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ก็คือเขามั่นคงกับคุณแหละ Justice นะคะ เขาก็อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้อง ให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ Devil นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ลุ่มหลงคุณนะคะ แต่ก็ยังรอคุณอย่างมั่นคง อยากจะทำอะไรให้ถูกต้อง นะคะ ก็ลุ่มหลงคุณ ก็คือก็คิดแต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ถามว่าคืนนี้คิดถึงไหม คิดถึงมากเลยค่ะ Devil มานะคะ คิดถึงมาก คิดถึงที่สุด ลุ่มหลงมาก คิดถึงคุณมาก แล้วยิ่งเป็นตอนกลางคืนแบบนี้ด้วย ยิ่งคิดถึงคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเนี่ย ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณแล้วเนี่ย วันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ อาทิตย์นี้ เดือนนี้ เขาคิดจะทำ อะไรไหมนะคะ จะ take action อะไรไหมนะคะ ในเมื่อเขา Devil ลุ่มหลงคุณขนาดนี้นะคะ เขามีความมั่นคงกับคุณเลย เห็นไหม อยากแต่งงานเลยเนี่ย <laughs> อยากแต่งงาน อยากเป็นครอบครัวนะคะ แต่ก็ น่าจะยัง รออยู่นะคะ เพราะว่ายังรู้สึก คือ จะ take action แหละ แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ทำไมถึงยังไม่ชัดเจน หรือว่า กำลังไต่ตองคิดอะไรอยู่นะคะ นั่นไง ก็คืออยากจะเริ่มต้นนี่แหละ แล้วก็ มี passion มากนะคะ อยากจะสื่อสาร อยากจะบอก อยากติดต่อ และอยากพูดคุยนะคะ อยากจะขอโอกาสจากคุณ นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูเนาะ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ อาทิตย์นี้ เดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะต้อง take action นะคะ ขอความรักจากคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่เขา take action แล้วจะเป็นยังไงนะคะ นะคุณจะได้รับความรักนี้นะคะ เพราะว่า คุณน่ารักนะคะ แล้วก็เคมีนะคะ พวกคุณมีเคมีที่เข้ากันนะคะ ก็คือพูดจาถูกอกถูกใจนะคะ คุยกันถูกคอเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ยังไงสิรินะคะ ก็ขอยินดีกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับไปแต่เรื่องดีๆ ที่สิริ ทำคลิปนี้ออกมาให้นะคะ ค่ะ มันเป็นเรื่องของเพื่อนๆค่ะ สิ่งดีๆ เพื่อนๆรับไว้นะคะ ค่ะ ยังไงนะคะสิริก็ขอนำเสนอคลิปแรนดอมในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้สิริด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สิริค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย